อ้าวข้อนี้ไม่ทำอ่ะ
นะ นี่ไงมันมีลบอยู่
อ๋อตอบไปแล้วใช่ไหม
ก็ลบคูณ เครื่องหมายเปลี่ยน
ในอเมริกา
แล้วก็มันน้อยกว่าเหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมไอ้ตัวนี้ต้องมากกว่าลบเจ็ดไอ้ตัวนี้ต้องน้อยกว่าเจ็ด
ข้อนี้ ไม่ถูก
กำจัดสอง เอาสองลบออก เกม
สี่ไหม
เตรียมสอบพาณิชย์ไป
ถูก
โอ้มีมีคำตอบใช่ไหม
เลย ไม่ต้องสนใจเสีย
นี่นี่
อ๋อครู
เวลาเรียนที่โรงเรียนก็
เห็นไหม
ครูพูดเหมือนมันไม่ถูกสักข้อ
เรียนไปนะ
ไม่ถูกสักข้อ
จริง
มันตกเงื่อนไขไปหน่อยหนึ่ง
ฮะ
เรียนที่โรงเรียนก็เรียนไป
โอ้ยเนาะ
เรียนที่นี่ก็เออเตรียมสอบไปเลย
เห็นป่ะ ไอ้ตัวนี้เป็นบวกเสมอถูกไหมเนี่ย
อืมถูกแล้วครับที่ที่ที่ทำเองนะ
นี่ R บวก
อ้วนไปเลยได้ไหม
ก็ตัดได้ เนาะ
ลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสักเดียวสักเดียว
ไปเลยไปเราไปกับเรา
ฮะ
อ่า
เราไปกับเรา
เธอจะไปส่งเราเหรอ
ไม่ใช่
บูมันขับรถ
คือเราน่ะไม่มีรถกลับก็เลยจะไปกับอ้วนด้วย
อ๋อ โอเค
อ่าตัดออกมาปุ๊บเป็นไงครับ แล้วไงอ่ะ เท่ากับลบสามได้ไหม ได้ไหมดูสิ
ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
เอา
เนี่ยตัดตัวนี้ออกถูกป่ะ
ชาร์จอยู่ไหนวะ
แล้ว x เป็นลบสามได้ไหม
ชาร์จอยู่ไหนวะ
อาสมการนี้ x เป็นลบสามได้ไหม
ได้
ได้เพราะอะไร
ทำไมอ่ะเออเจ็ดส่วน
ใช่
ได้หรือไม่ได้
เพราะว่าเศษเป็นศูนย์ได้
จริงๆฟังจบ
ใช่ใช่เพราะแทนลงไปแล้วมันเป็นจริงไงแทน
เทอมสองแล้ว
ได้
ลบสามลงไปปุ๊บเป็นศูนย์ศูนย์เท่ากับศูนย์จริงไงใช่ป่ะ
พวกออกนแล้ว เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียนอีกทีแล้วค่อยมาทำ
ฟังทันไหม โบโบโอเคไหม
แล้ว เรารู้ไหม
ปุ๊บตัดออกก็จริง
ฝากเชิญ
แต่ว่า x อ่ะเป็นลบสามได้ใช่ไหมล่ะมันมีตัดออกแต่เราต้องต้องพิจารณาเหลือเท่านี้ใช่ไหมสองเอาไปคูณได้ไหม เราสองขึ้นไปคูณกับศูนย์ได้ไหม
ได้
เออก็สองมันเป็นอันนั้นอยู่แล้วมันเป็นตัวเลขอ่ะใช่ไหม ทันไหม
ทัน
โอ้ไม่ทัน
งงตรงไหน
รีรันเทป
รีใหม่ทันที
เออเอาใหม่เอา <coughs> ตัวนี้เห็นตัวนี้ว่ามันเป็นจำนวนจริงบวก
เออ เพราะอะไร
ถูกป่ะเพราะมัน
อะไรอะ
B
เป็น absolute
แต่ A เห็นตรงนี้
โอเคนะ
หนูงงตรงเอนี่แหละ
ทีนี้
เนาะ
หนูลบหลายรอบแล้วอะ
เมื่อมันเป็นจำนวนจริงบวกเราสามารถตัด
นี่ไง B ก็คือ
ค่ะ
ออกได้
A ได้ A N
ตัดออก
L ก็เอา
แต่เวลาตัดออกต้องพิจารณาไงว่าเราจะไม่เห็นไอ้ลบสาม
ตัวที่เราลบ ไปแทนในนี้
ก็เลยเห็นว่า x น่ะ
ก็ได้
มันสามารถเป็นลบสามได้
นี่ L แทนนั้นแต่ว่า
เนี่ย
L ลืม
เพราะแทนลงในนี้
ลืมว่ามันมีเลขสี่อยู่ข้างหน้า
แทนลงในตรงเนี้ย
เราจะต้องคูณสี่ตัวที่หนึ่งก่อนถูกปะ
มันเป็นศูนย์ศูนย์เท่ากับศูนย์เนี่ยมันยังคงจริงอยู่
อ่ะตามมาตามมาตรงนี้เอานี้ต่ออ่ะ
โอเค เนี่ยได้อันนี้ขึ้นมา
เพราะว่าหารห้าตอนแรกไม่ได้
ตัดออกก็เลยเหลือแค่หนึ่งส่วนสอง x มากกว่าเท่ากับศูนย์
ได้ไหม ห้าไม่ได้ไงตัวที่หนึ่ง
สองเนี่ยมันเป็นจำนวนจำนวนหนึ่ง
ลบ
ย้ายขึ้นไปคูณกับศูนย์ได้
ตัวที่สองก็ได้
ไม่ได้มีผลอะไร ก็เลยเหลือแค่หนึ่งส่วน x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์
ลบ
ลบ
โอเคเนาะ
ลบ
เจ็ด
อืม
ทีนี้
เรา
เห็นตรงนี้
เออ
นี่ไงหนึ่งส่วน x มากกว่าศูนย์
ได้เหรอ
เย้
จากนี้ก็สรุปได้ว่า
ลบสาม
x เป็นอะไร
เออหาคำตอบอีกแล้ว
เป็นจำนวนจริงบวก
อันนี้เหมือนกันหาหา a n
โอเคไหม
น้อย
ถ้าเป็นลบไม่ได้ถ้าแทนลบลงไปมันก็จะไม่จริงถูกป่ะ
แล้วโทรมาชวนด้วยกลับบ้านไป
แล้วก็มีตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็คือ เนี่ย x เท่ากับลบสามก็เอามายูเนียนเพิ่มนี่แหละคือคำตอบของข้อยี่สิบ โอเค
ห้าสิบ
อ่า นั่นแหละไม่งงเนาะ ก็พยายามจัดกำลังสองสมบูรณ์
มันจัดได้ทุกรูปเลยไหม
ไม่รู้ได้ไงว่า K เป็นอะไร
ว่าไงนะ
กำลังสองสมบูรณ์มันจัดได้ทุกรูปเลย
จัดได้ทุกรูปจัดได้ทุกสมการนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
ก็คงได้ จัดได้แต่ว่าเราต้องพิจารณาต่อ เนี่ยจัดอันนี้มาเสร็จเป็นอย่างนี้ไม่ไม่งงเนาะใบเตยทัน เออบวกอันนี้นี่ไงทำอันนี้เพื่อหาหลังหรือคิดง่ายๆหาหลังก็คือเอาเอาตัวเนี้ยหารด้วยสอง หกหารด้วยสองเหลือสามบวกสามกำลังสองเข้าไป
ครูต้องทำอีกไหม
บวกเข้าลบออกใช่ไหม ใบเตยโอเค แล้วก็เป็นไงอ่ะ
ฟัง
ก็ได้อันนี้ออกมา
เนี่ยมันบอกแล้วว่าพวกเนี้ยมันเป็นลำดับ
ย้ายข้าง
เพราะฉะนั้นสูตรนี้ต้องมา ใช่ไหม เขาให้หาเขา
เนี่ยย้ายข้างทีนี้ต้องพิจารณาให้เป็น
เข้าใจว่าให้หาคน n ไหม หาคน n ก็คือหา a n นี่แหละอยากรู้ว่า a n มันหน้าตาเป็นยังไง
ว่า
คือการเติม
x ลบสามกำลังสองน้อยกว่าเก้าลบ
a หนึ่ง
k เนี่ย x ลบสามกำลังสองน้อยกว่าเก้าลบ k แสดงว่าเก้าลบ k ต้องเป็นอะไรจึงจะทำให้
b คืออะไร
สมการนี้ไม่มีคำตอบ
บี คือห้า
คิดออกไหม
เห็นแล้ว
เก้าลบ k ต้องเป็นอะไรจึงจะไม่มีคำตอบ
เพราะสมการนี้ต้องการ เรารู้แค่ a n กับรู้แค่
เป็นศูนย์
d ก็หา
เป็นศูนย์ได้เออเป็นศูนย์ก็จะไม่มีคำตอบเป็นลบได้ไหม
หา a n ได้ละ นะ จาก a n เท่ากับ a
ไม่ได้
ลบ b
เป็นลบก็ได้เหมือนกันเป็นลบก็จะทำให้ไม่มีคำตอบไง
จะได้
ถามว่าทำไงให้ไม่มีคำตอบ
เออทำไงให้ไม่มีคำตอบ
a หนึ่งคูณ เท่ากับ
ก็คือเราต้องมาคิดต่ออีกว่าจับเก้าลบ
a หนึ่งคูณสี่ a
k เนี่ย
n เท่ากับ
เป็นศูนย์ก็ได้เป็นลบก็ได้
a คูณ d d คือ d
ใบเตยโอเค
เนี่ยตอบแค่นี้ก็
โบ โอเคเนาะ
แต่เขาไม่ตอบ
ถ้าเกิด
ห้าคูณแจกแจงเข้ามาอีกคูณแจกแจงห้าห้าเข้ามา
เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ เดี๋ยวแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเปลี่ยนตรงนี้เหรอ
บวก ห้า
อ๋อเปลี่ยน
ก็จะเป็นศูนย์ได้
หาไง
เป็นศูนย์ไม่ได้ถ้าเป็นศูนย์มันจะมีคำตอบ
นี่ไงห้าคูณหนึ่งคูณห้า
ไม่ทันตรงนี้
แค่นั้น
เนี่ย
อันนี้สี่ใช่ไหม อ๋อ
แต่ ดังนั้นเพื่ออะไรคะ
อันไหน
ตรงสีเหลือง
อ๋อโอเค โจทย์ต้องการตัวนี้ใช่ไหม ลบ x กำลังสองบวก สาม y นี่ไงเราก็ทำสิ่งที่โจทย์ต้องการ เออถ้าทำฮะ ว่าไงนะ
งง
งงอันไหน
ตั้งแต่แรกเลย
เอายังไม่ได้พูดอะไรเลย นี่นี่นี่โจทย์ต้องโจทย์ต้องการนี่ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าลบ x กำลังสองบวก สาม y เนี่ยเราก็ต้องพยายามหา ลบ x กำลังสองกับ สาม y
เรามาบวกกัน
เออแล้วมาบวกกัน สาม y นี่หาง่ายอยู่แล้ว เข้าใจเนาะ เอาเป็นอย่างนี้
คูณสามเข้าไป
เออต่อมา ต้องการลบ x กำลังสองใช่ไหม นี่ไงก็เอา x กำลังสองก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองคิดดูก่อนก็ได้เอา
อ่ะสมการอย่างนี้มันคือค่าของลบ x กำลังสองบวกสาม y
ใช่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ศูนย์มาแต่ไส
ศูนย์มาตรใสใช่ไหม นี่ไงเราดูดู x นะ x จะมีค่าอยู่ในช่วง ลบสองถึงสอง x กำลังสองเยอะที่สุดของในนี้ ก็คืออะไร เออสองกำลังสองนี่แหละ แล้วน้อยที่สุดของ x กำลังสองล่ะ คืออะไรล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออน้อยสุดของ x กำลังสอง ก็คือศูนย์กำลังสอง ใบเตยโอเคไหม
โอเค
ปึ๊บเป็นบรรทัดนี้ อยากให้มันเป็นแบบที่เขาต้องการ ก็ก็เอาลบหนึ่งคูณเข้าไป นะ
เรามห้า
ก็อันนั้นด้วย
เนี่ย
ครูวิชาเยอะ
ทำไมเครื่องหมายเป็น
ไม่เรียน
อ่ะ
น้อยกว่าเท่ากับ
ไม่เรียน
ปวดหัว
อ๋ออันนี้เหรอ
ค่ะ
เอออันนี้ทำไมถึงมีเท่ากับ
อืมมันมันเรียนเยอะแล้วอ่ะ
ก็คือศูนย์ศูนย์ในนี้มีไหมในนี้มีศูนย์ไหม
มี
แล้วก็สี่
เออ นี่ไงแสดงว่ามันเท่ากับศูนย์ได้
เกรดขึ้นป่ะเทอมที่แล้ว
อันไหนอันไหนนะ
ใช่ป่ะ เนี่ยบางคนหลง
เกรดเฉลี่ย
เอาตัวเนี้ยลบสองกำลังสองเป็นสี่ไปเลยก็ผิด
ดีไปเท่าไหร่ ดีไปเท่าไหร่
สองตรง x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทำไมบวกกันออกมาแล้วเป็นมากกว่ากับสองทำไมไม่เป็นมากกว่าหรือเท่ากับสอง
ตรง ไหน อะไรนะนี่ป่ะ
มันมันมีเครื่องหมายเท่ากับกับตรงนั้นไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ
อ๋อนี่เหรออ๋อนี่เหรออ๋อ
อ่าแต่ว่ามันไม่มีเท่ากับ
อ่าไปเตยทันเนาะ ก็คือว่าเอามาบวกกันเนี่ยเออเนี่ยโอเคสิบสอง อันเนี้ยศูนย์ใช่ไหมบวกกันเอามันทำไมไม่มีเท่ากับ บ่ ก็คือมันมีไม่ได้เพราะ y มันเป็นสิบสองไม่ได้เนี่ย สาม y เนี่ยมันเป็นสิบสองไม่ได้ บวกกันแล้วมันต้องน้อยกว่าสิบสอง
ถ้ามี
ถ้ามีตรงนี้บ่
ก็มี
ถ้ามากกว่าอย่างเดียวกับ มากกว่าหรือเท่ากับก็คือให้เอาแค่มากกว่าใช่ไหม
อ๋อถ้าถ้าจะจำอย่างนั้นมันก็ใช่แต่ว่าเออนึกนึกถึงความเป็นจริงก็เข้าใจอยู่เนาะ ว่าเออมัน y มันไอตัวเนี้ยไม่มีทางเป็นสิบสอง มาบวกกับตัวนี้ก็ไม่มีทางที่จะได้เท่ากับสิบสอง โอเคส่วนอันนี้มันโอเคนั่นแหละลบสามบวกลบสี่ อ่าผ่าน อ่า ไม่เตยเสียยัง
อ๋อทำไมต้องบวก อ๋อ
อ่าเขาบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
เออ A กับ B มันเป็น คำตอบ แล้วก็ผลบวกคำตอบใช่ไหมล่ะ เออจำเรื่องจำนวนเชิงซ้อนได้ไหม มันที่ว่าผลบวกของรากผลคูณของรากจำได้ไหม
ไม่ได้
เออ
อยู่ไหนวะ
นี่ไง ใช้สูตรนี้ได้เลยนะ ผลบวกของรากสูตรว่าไงนะ ลบพจน์สอง ส่วนพจน์แรก เอาแต่สัมประสิทธิ์มัน
โอ้มันก็งง
ลบพจน์สองส่วนพจน์แรก้
โอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
พจน์สอง
ใช่
ใช่
ก็
แล้วไงต่อ
ใช่ไหมสอง
ตอบนั่นแหละ
อ๋อ
พจน์แรกก็สาม
ไม่หาดีได้ก็จบอ่ะ
เข้าใจเนาะ
ทำไมหนู หาแล้วหนูยังงงอยู่เลย
ก็ถูกแล้วก็ทำตามขั้นตอน
โอ้
เอาลองแทนนี่ล่ะแทน n เป็นหนึ่งให้ได้ แทนที่โจทย์
เออเอ้ยแทนอะไรคะ
แทน a แทน n เป็นหนึ่งอะนะ
เอ็นเป็นหนึ่ง
แทน n เป็นหนึ่งต้องได้ a
อ่ะหรือบางทีเขาอาจจะถามผลคูณก็ได้ใช่ป่ะ ผลคูณของรากใช้สูตรนี้ก็ได้
ใครจะจำได้
เออต้องจำต้องจำไว้ก่อน
มันเคยออกนะ
ไม่รู้เออไม่รู้มันออกหรือเปล่า
แพทสองปีสักปีห้าสาม
แพทหนึ่งหรือเปล่า
เออแพทหนึ่งแพทหนึ่ง
ถ้าทำ
ลบเออ
ทำแบบยาวๆได้ไหมแบบไม่ใช้สูตร
ยังไง
ทำธรรมดาแบบไม่ใช้สูตร
อ๋อเหรอเผื่อมันกำลังสิบล่ะ
อืม
ลบหนึ่งกำลัง n n คือดีกรี
ดีดีสูงสุด
เอ่อพจน์สุดท้ายส่วนพจน์แรกอะไรก็ว่าไปนะ พจน์สุดท้ายลบห้าส่วนอันนี้ โอเคเนาะ อันนี้ในเรื่องเชิงซ้อนก็มี